สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้เจ้าตัว Bot Line ผ่าน Line Notify แล้วก็การแจ้งเตือนเวลาล่วงหน้า ก็เดี๋ยวพวกขั้นตอนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวอย่างไว้ให้นะครับ เราไปดูขั้นตอนกันเลย ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้ามาที่เว็บ Line Notify นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีของตัวเอง จากนั้นให้เพื่อนๆทำการ Add เจ้าตัว Line Notify เข้าไปนะครับ อันนี้ผมเคย Add ไว้แล้วนะ จากนั้นให้ทุกคนกดไปที่หน้าของฉันนะครับ อันนี้ผมเคยเชื่อมไว้แล้วด้วย เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมให้ดูใหม่นะครับ ให้ทุกคนกดไปที่หัวมุมขวาด้านบน สาม จุดนะครับ แล้วก็ไปที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป ทุกคนจะเห็นคำว่าออก Token นะครับ พอกดคำว่าออก Token แล้วมันจะให้เลือกกลุ่มที่ต้องการให้แจ้งเตือน อันนี้ผมสร้างกลุ่มเอาไว้ test เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนชื่อนี่ผมแนะนำให้ตั้งคล้ายๆกับกลุ่มที่แจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าเวลาแจ้งเตือนมันจะเป็นชื่อนี้นะครับ หากเพื่อนๆเลือกได้แล้วก็กดออก Token ได้เลยนะครับ ส่วนสำคัญในการใช้เจ้าตัว Line Notify นะครับ ก็คือเจ้าตัว Token ไอ ดี นะครับ ผมแนะนำให้คัดลอกแล้วก็เก็บไว้ที่โน้ตเลยนะครับ เพราะว่าเวลาจะได้ใช้มันจะสะดวกสบายนะครับ พอทุกคนมี Token ไอ ดี แล้วนะครับ ให้ทุกคน Add เจ้าตัว Bot Sticker แอล ที เอช เข้าไปนะครับ C K E R ก็ แอล ที เอช นะครับ อันนี้ผมเคย Add ไว้แล้วนะครับก็วิธีการใช้งานง่ายๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ส่งแจ้งเตือนฟรีตรงนี้นะครับ นี่พอขึ้นหน้านี้ให้ทุกคนกดไปที่สมาชิกเท่านั้น นี้เป็นเนื้อหาที่เราต้องการจะพิมพ์นะครับ อย่างเช่นผมจะพิมพ์ว่า สวัสดีครับ ช่องต่อมานะครับ ให้ทุกคนวาง Token ไอ ดี ที่เรา Copy เอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดส่งดูนะครับ อ่า มันก็บอกว่าทำการส่งข้อความสวัสดีครับแล้ว เราลองไปดูกันนะครับ นี่ เจ้าตัว Line Notify ก็จะแจ้งเตือนว่าสวัสดีครับ ก็พวกฟังก์ชันอื่นๆก็มันจะมีลูกเล่นให้เล่นกันนะครับ ก็ทุกคนก็สามารถลองไปจิ้มดูได้ อย่างเช่นข่าวประจำวันนะครับ ข่าวดารา โควิด สิบเก้า เราก็สามารถแชร์ไปในกลุ่มหรือเพื่อนที่ต้องการจะแชร์ได้นะครับ นะครับ มันจะมีลูกเล่นอื่นๆอยู่ก็ให้ทุกคนเข้าไปลองเล่นได้นะครับ สร้างรูปภาพ วาดรูปภาพ ก็ให้เพื่อนๆลองไปเล่นกันได้นะครับครับ ต่อไปผมก็จะมาสอนการใช้การแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องมีแอปนี่นะครับ ไอ เอฟ ที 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 นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการลงชื่อเข้าใช้บัญชีให้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดที่ Create นะครับ แล้วก็ Add เลื่อนลงมาหาคำว่า Date and Time นะครับ มันก็จะมีให้เลือกเป็นรายวัน รายชั่วโมง แล้วก็เป็นสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นของวันนี้แล้วกัน อย่างตอนนี้ ตอนนี้สามโมงเกือบสี่โมง ผมจะตั้งเป็นสี่โมงนะครับ แอดแล้วก็ ให้แจ้งเตือนผ่านอะไรก็ต้องเป็น LINE นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นบัญชีที่เราในการใช้ส่งนะครับ อันนี้ก็ให้เลือกกลุ่มที่เราต้องการแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับ อย่างผมก็ เลือกเป็นกลุ่ม Test Bot นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความที่เราต้องการจะใช้ในการแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับ อย่างผม ผมจะยกตัวอย่างเช่น อย่าลืม ออกกำลังกาย ส่วนรูปอันนี้เราสามารถใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมจะ ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็ต้องมี Google Drive นะครับ ทุกคนก็ต้องทำการ Import รูปเข้ามาในนี้ก่อน อย่างผมมีรูปแล้วนะครับ ก็ กดไปที่ สามขีด แล้วก็คัดลอกได้เลยนะครับ อ๋อ ผมลืม ก่อนเพื่อนๆจะคัดลอกเพื่อนๆต้องแก้ไขรูปเป็นสาธารณะก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยคัดลอกนะครับ พอเพื่อนๆคัดลอกวางเสร็จปุ๊บ Continue ได้เลยครับ โอเค เราก็รอ สี่โมงมันก็จะแจ้งเตือนแล้วก็พร้อมกับส่งรูปภาพนะครับ อ่า นี่ อย่าลืมออกกำลังกายแล้วก็รูปภาพที่เรา คัดลอกไว้นะครับ ครับผมก็หากทุกคนสงสัยหรือว่าอยากติดต่อสอบถามอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคอนแทคไว้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ และกด subscribe ด้วยครับ